ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Bike DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาซ่อมเจ้าหลอดไฟ solarcell หรือว่าหลายๆคนเรียกกันติดปากว่าหลอดไฟตุ้มนะครับ หลอดไฟตัวนี้เนี่ย มันทำงานด้วยพลังงาน solarcell แสงแดดชาร์จเข้ามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 2,000 มิลลิแอมป์ แรงดันโวลต์อยู่ที่ 3.2 โวลต์นะครับ วันนี้มันเกิดงอแงเสียไม่ติดขึ้นมานะ ก็แกะดูแล้ว หลอดไฟ ขาด ไหม้นะครับ ทุกคนก็เจอประจำนะ หลอดไฟไหม้ขาด บางคนอาจจะใช้วิธีการบายพาสวงจรเข้าหากันแล้วก็ใช้งานได้ปกติ บางทีก็แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แบตเตอรี่เสียมันก็ไม่ติดเหมือนกัน แต่เคสของผมเนี่ยคือแบตเตอรี่ยังดีอยู่ หลอดไฟยังดีอยู่ แต่มันไม่ยอมติดนะครับ รีโมทก็ไม่ได้เสีย แต่ก็ไม่ติดเหมือนเดิม ก็ ผมลองดูแล้วมันมาจาก IC 8 ขาตรงนี้ ถ้าใครเจอ แบบนี้ให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะ บางคนซื้อแบตเตอรี่มาดูจากหลายๆ คนที่ทำแล้วคิดว่าแบตเตอรี่เสียก็ไปซื้อแบตเตอรี่มา เสร็จแล้วพอใส่เข้าไปมันไม่ติดใช้ไม่ได้ ก็เท่ากับเราเสียเงินแบตเตอรี่ แล้วก็ทิ้งวงจร ชุดไฟตัวนี้ ผมบอกเลยอย่าเพิ่งทิ้ง มันซ่อมได้จริงๆ มันชุบชีวิตจริงๆนะครับ แต่ต้องดูคลิปนี้ให้จบและทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า มันจะกลับมาใช้งานได้ยังไง ผมจะ มาสอนวิธีการวัด IC 8 ขาตรงนี้นะครับ มันคือหัวใจหลัก มันคือตัวที่ทำให้วงจรชุดนี้ทำงานได้ ทำให้หลอดไฟมันสว่างขึ้นมา ปรับมัลติมิเตอร์มาที่V แล้วก็เป็นขีดแบบนี้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ขีดตรงเป็นไฟ DC เดี๋ยวลองวัดดูนะ ว่าไฟแบตเตอรี่มีเท่าไหร่ ไฟแบตเตอรี่มี 3.3 โวลต์นะครับ 3.3 โวลต์นะครับ ไฟแบตเตอรี่เนี่ย มันจะถูกต่อออกมาที่ไดโอด 2 ตัวนี้นะครับ ผ่านไดโอดนะ เห็นไหมครับ มาที่ 3.3 ตรงนี้นะครับ เริ่มแล้วนะ แล้วทีนี้ถ้าเราวัดอีกด้านหนึ่งของไดโอด มันจะไม่มีไฟนะครับ เพราะอะไร อีกด้านหนึ่งของไดโอดเนี่ย มันจะเป็นไฟที่มาจากแผง solarcell เห็น S ไหมครับ S บวกตรงนี้ก็คือขาเดียวกันทั้ง2ตัว ทำไมเขาต้องใส่ไดโอด2ตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟจากแผงวงจร ไม่ให้ไฟย้อนออกจากแบตเตอรี่นะครับ ไม่ให้ย้อนออกจากแบตเตอรี่นะครับ ก็คือวิ่งเข้าอย่างเดียว ไม่ให้วิ่งกลับไปนะครับ ก็เลยมีไดโอด2ตัวนี้บล็อกไฟไว้นะครับ ส่วนเจ้า3ขานี้ก็คือ ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับ ตัวรับสัญญาณรีโมทเนี่ย ถ้าเราวัดนะ วัดทั้ง2ขาเลย ทั้ง2ด้านนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย ก็จะได้ไฟเท่ากับ 3.3 โวลต์ เท่ากับแรงจ่ายของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเอาไว้รับสัญญาณ ส่วนขากลางนี่เป็นขากาวนะครับ หลอดไฟ solarcell เนี่ย มันจะมี IC 8 ขา ควบคุมอยู่ ตรงนี้ถือว่าเป็น CPU หรือว่าหัวใจหลักของวงจรนี้เลยนะครับ เป็นพระเอกของงานนี้ จะติดไม่ติด ขึ้นอยู่กับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้คือเรียกว่าผู้จัดการก็แล้วกันนะ เป็นผู้จัดการแผงวงจรตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก R หรือว่าตัวต้านทานเรียงกันอยู่นะครับ มันมีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็จะมี MOSFET Q1 กับ Q2 หลักๆก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ฝั่งนี้เป็นขาออกไปหาหลอดไฟนะครับ ทำไมเราต้องใช้ MOSFET MOSFET ก็เป็นเหมือนกับ สวิตช์กุญแจสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่เหมือนกับเราเอาไว้ปิดเปิดวงจรนะครับ แต่ว่า ก่อนที่มันจะออกไปจริงๆก็มี R นะ R8 R9 R10 เนี่ยนะครับ วงจรก็จะทำงานจากขั้วแบตเตอรี่มาที่ไดโอด ผ่านมาที่ฝั่งของรีโมทมาที่ R นะครับ มีไดโอดคอยป้องกันวงจรไว้ ถ้ามี capacitor ก็ต้องมีไดโอด อันนี้เป็นของคู่กันนะครับ ส่วนคนนี้ก็คือผู้จัดการที่ทำหน้าที่จัดการอะไรทุกอย่างในนี้นะครับ สั่งว่าให้ใครทำงานยังไงนะครับ โอเค ถ้าเราเข้าใจวงจรแบบนี้คร่าวๆนะ ผมอธิบายอะไรต่อไปเนี่ย ทุกคนก็จะเข้าใจเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ว่า ผมกำลังพูดถึงอะไรอยู่ในวงจรนี้นะครับ ก็เพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย ผมทำวงจรไว้ ให้ทุกคนดูสำหรับ IC 8 ขานะครับ IC 8 ขาเนี่ย ผมบอกเลยยังไม่มีใครทำนะ ผมดูหลายๆคลิปแล้วยังไม่มีใครมาอธิบายเกี่ยวกับ IC 8 ขาตัวนี้ เพราะว่าด้านหลังของมันน่ะมันไม่มีตัวอักษรกำกับไว้ มันก็เลยไม่มี Data Sheet นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น Data Sheet ก็แล้วกัน ให้เราทำการ capture ไว้นะ ถ้าใครจะเอาไว้ซ่อม เอาไว้ปิดงาน ซ่อมใช้เอง ไม่อยากเปิดดูหลายๆรอบก็ capture ไว้แล้วก็ปริ้นไว้ก็ได้นะครับ อันนี้มันจะมีฝั่งที่ขณะชาร์จนะครับ ก็คือไฟยังไม่ได้เปิดนะครับ มีการชาร์จไฟเข้า ขาที่1ใน IC เนี่ย ขาที่1เราจะดูจุด mark ตรงเนี้ยกลมๆนะครับ มันจะมีขาที่1ขาที่2ขาที่3ขาที่4ขา5เนี่ยจะตรงกันข้ามกับขา4นะครับ เราจะนับจากขวาวนมาซ้าย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็วนมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นขา1กับขา8จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ วงจร ขณะเปิดไฟกับปิดไฟ ทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ย ขา1กับขา4จะมีไฟตลอด จุดเปลี่ยนแปลงของมันก็คือว่าขณะชาร์จน่ะขา2จะมีไฟเข้ามาจาก3โวลต์นะครับ จะผ่าน IC เข้ามานะครับ เมื่อไหร่ที่ไม่มีไฟขา2ไฟจากแผง solarcell เข้ามาเนี่ย IC ตัวเนี้ยจะรับรู้ทันทีว่าคุณต้องเปิดไฟออกมาที่หลอดแล้วนะ ก็เหมือนกับว่า ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยไม่มี แสงแดดที่แผง solarcell นะครับ IC ตัวนี้ก็จะรับรู้ว่าตอนนี้ไฟมันเหลือ0โวลต์แล้ว ให้ทำการจ่ายไฟออกมาที่ขา 7 แล้วก็ขา 5 นะครับ หลอดไฟถึงจะติดออกมานะครับ เนี่ยผมอธิบายถึงตรงเนี้ยทุกคนก็จะรู้แล้วว่า IC 8 ขาเนี่ยมันคือผู้จัดการจริงๆนะครับ มันคือคนที่จะทำให้หลอดไฟตัวเนี้ยติดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือเรื่องของการ test หลอดไฟนะครับ ถ้าใครมีแหล่งจ่ายไฟ 3 โวลต์ DC หรือว่ามี power supply แบบเนี้ยก็จะง่าย ง่ายหน่อย อันนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ 3.6 โวลต์นะครับ แล้วผมก็จะต่อออกมาขั้วลบกับขั้วบวก 2 เข็มนี้ครับ แดงกับดำนะครับ ดำคือขั้วลบ แดงคือขั้วบวกนะครับ test หลอดไฟก็แล้วกัน ว่าหลอดไฟมันยังใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ให้เราเอาสีดำแตะที่ขั้วลบนะครับ ขั้วลบดูยังไงนะครับ ขั้วลบเนี่ยมันจะเป็นสายไฟเส้นเล็กๆ ส่วนขั้วบวกจะเป็นสะพานไฟเส้นใหญ่ๆ สังเกตดูเห็นไหม เนี่ยเทาๆตรงนี้ครับ แตะเลย วับ เห็นไหมครับ ถ้าหลอดไฟมันใช้งานได้ปกติเนี่ย อันนี้แตะไม่ดี โอเค หลอดไฟก็จะติดขึ้นมาปกติเลยนะ ทุกหลอด ยกเว้นหลอดเดียวที่มันติดก็คือหลอดที่มันขาดไปที่มันไหม้นะ อันนี้ผมคีบออกนะครับ ผมบิดเอาคัตเตอร์กรีดออกนะครับ ทำไมผมกรีดหลอดเนี่ยทิ้งไปแล้ว แล้วทำไมมันยังติดอยู่ล่ะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าวงจรของหลอดไฟ LED ตรงเนี้ยเขาต่อไว้แบบขนานนะครับ ไม่ใช่ต่อแบบอนุกรมนะครับ จะเห็นว่าบางช่องนี้เขาบอกว่าเอาลวดมาต่อตรงเนี้ยเอาบัดกรีหากันแล้วหลอดมันจะใช้งานได้ นั่นหมายความว่ามันกำลังอนุกรมกันอยู่นะครับ แต่ตรงเนี้ยมันติดขึ้นมาเพราะว่ามันขนานกัน ไฟเนี่ยมันวิ่งรอบเลยนะครับ มันไม่ได้สนว่าต้องวิ่งผ่านตัวใครก่อนนะครับ ก็คือวิ่งครบทุกตัวนะครับ ก็คืออันเนี้ยถ้ามีเห็นไหม power DC supply เนี่ยมันก็จะง่ายเวลาเรา test หลอดไฟนะครับ ผมจะป้อนไฟเข้ามา เสียบแล้วนะ อันนี้สมมติว่าเป็น solarcell ผมจะป้อนไฟ DC เข้ามา สิ่งที่เราเห็นคุ้นตาก็คือไฟสีแดงที่มันกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่หมายความว่ามันมีการชาร์จไฟอยู่ตอนนี้กำลังชาร์จไฟอยู่ แต่ทุกคนถ้าผมปรับไว้ที่ 3.6 โวลต์อะกระแสไม่ขึ้นเลย ไม่มีไฟชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ แต่ไฟยังกระพริบอยู่ ผมจะลองปรับขึ้นที่ประมาณ 5 โวลต์นะ 5 โวลต์ ทุกคนจะเห็นว่าตัวเลขตรงนี้ 1.2 แอมป์ 1.3 แอมป์เนี่ย ตรงนี้มีการชาร์จไฟเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็หมายความว่าแผงเนี่ยมันต้องมีไฟอย่างน้อยกี่โวลต์ครับ ประมาณ 4 โวลต์นะ มันถึงจะทำงานนะครับ มันถึงจะเริ่มชาร์จไฟเข้าเก็บในแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยประมาณ 4 โวลต์นะ เนี่ยครับ อย่างน้อยเนี่ย ก็ต้องมีไฟ 4 โวลต์ขึ้นไป เวลาติดตั้งแผง solarcell เนี่ยเราก็ต้อง อย่าพยายามให้มันอยู่ในแนวร่มไม้หรือว่าร่มหลังคาบ้านให้มันออกสว่างสว่างเข้าไว้นะครับ มันจะทำให้แบตเตอรี่ที่ชาร์จวันต่อวันน่ะมันเต็มที่แล้วก็สว่างทั้งคืนนะครับบางคนเอามาน่ะติดตั้งแล้วก็ให้มันโดนแสงแค่นิดเดียวนะครับพอถึงบ่าย 3บ่าย 4โมงโดนแดดบ้างไม่โดนแดดบ้างอย่างเงี้ยก็บอกว่าไฟเขาอะไม่ถึง8ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะครับก็จะเจอกันบ่อยนะจริงๆอะเราต้องติดตั้งจุดที่รับแสงดีๆนะครับอันเนี้ยก็คือผมใช้ไฟ DC โวลต์ชาร์จเข้าไปแทนแผง solarcell เลยชาร์จเข้ามาในวงจรตรงจุดต่อไปที่ต้องดูก็คือR5 นะครับ R5 ตัวเนี้ย R ตัวเนี้ยจะมีหน้าที่ส่งกระแสไฟจากแผง solarcell เข้ามาที่ IC 8 ขาตรงนี้นะครับ IC 8 ขาตรงเนี้ย มาดูนะ ขณะชาร์จนะครับ ขณะชาร์จ IC 8 ขา ขาหนึ่งนี่ก็คือแบตเตอรี่ไฟจ่ายเข้าอยู่แล้วขาหนึ่ง ขาสองเนี่ยเห็นไหมผมเขียนไว้ว่าชาร์จเราจะต้องได้ไฟอย่างน้อย3โวลต์นะครับ3โวลต์จากแผง solarcell เข้ามานะครับ ถ้าไม่มีไฟตรงเนี้ยเลี้ยงยังไง PWM ตัวนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ วัดขา2เลย ป๊าบเห็นไหมครับได้ 3.31 โวลต์เห็นไหม แล้ว ขา7มาวัดดูที่ขา7นะครับ ขา7นี่ถ้าวัดแล้วทุกคนจะเห็นว่า ตัวเลขมันวิ่งกลับไปกลับมานะครับ ถ้าวิ่งกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแสดงว่า IC ตัวเนี้ยไม่เสียนะครับ ตัว IC 8 ขาเนี่ยไม่เสียแน่นอนผมฟันธงเลยไม่เสีย 100% นะครับแต่ถ้าไม่ออกตามนี้คือเสียในขณะที่ไฟสีส้มกระพริบนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณพันที่ทำหน้าที่ชาร์จประจุไฟอยู่นะครับประจุไฟให้อยู่นะครับ ก็วิธีการสังเกตว่า IC ตัวเนี้ยเสียไม่เสียก็ชาร์จ ให้วัดตามนี้นะครับ จะวัดขา5ขา6ก็ได้เพราะว่าตรงนี้ไม่มีไฟนะครับตรงนี้จะไม่มีไฟได้0โวลต์หมดเลยนะครับ0โวลต์ อันนี้คือขณะชาร์จ ต้องวัดได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บ ผมสั่งให้เปิด สั่งเปิดหรือว่าไฟติดเอง on นะครับ on แล้วก็ผมจะหรี่แสงลง แล้วก็เดี๋ยวปิดอันนี้ จะได้มองเห็นวงจรง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็วัดไฟเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดู IC 8 ขานะครับ 8 ขาเนี่ย ขณะจ่ายไฟเปิดใช้งานนะครับ ขา 5ดูนะครับความแตกต่างขา 5 เวลามันชาร์จเนี่ยมันจะได้0โวลต์แต่ถ้าเวลามันทำงานเนี่ยตรงนี้จะ ต้องวัดได้ 0.3 โวลต์ถึง 3 โวลต์นะครับ 0.3 นี่คือไฟจะหรี่มากนะไม่ค่อยสว่างนะครับถ้าสว่างสุดก็คือ3โวลต์นะครับถัดมาก็จะเป็น0โวลต์นะครับ ถัดมาก็จะเป็น 3.2 โวลต์อันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับไฟต้องออกอยู่แล้วถ้าไม่ออกไฟจะไม่ติดนะครับ ส่วนขาสุดท้ายก็คือขา ground นะครับ แล้วก็ขาที่2เห็นไหม ขณะที่ชาร์จอยู่จะมีไฟ 3 โวลต์ เวลาไม่ชาร์จเนี่ยจะมีไฟ 0 โวลต์นะครับ แล้วไฟตรงนี้ก็คือเท่ากับสเปคของแบตขา 1 กับขา 4 นะครับ ไฟที่ถูกสั่งออกมาเนี่ย ระหว่าง Q1 กับ Q2 เนี่ยครับ 2 ตัวนี้ มันมาจากขา 5 นะครับ มาจากขา 5 ถ้าเราวัดขา 5 จะได้เท่าไหร่ ลองดูนะ เห็นไหมครับ ขา 5 ได้ 0.069 โวลต์นะครับ มาวัดเทียบกับ Q1 Q2 เห็นไหมครับ 0.6 เป๊ะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ของมันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ หลายคนคงจะเข้าใจแล้วนะว่า วงจรจริงๆอ่ะมันทำงานประมาณนี้นะครับ ก็มีอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า IC 8 ขาตัวนี้มันพังขึ้นมานะครับ จะทำยังไง ผมแนะนำให้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากทำนะ อันนี้ลองเลยไม่เสียหายนะ หาสายไฟเส้นเล็กๆมาบัดกรีระหว่างขั้วแบตเตอรี่นะขั้วแบตเตอรี่นะออกมาเลยนะครับ ออกมาปุ๊บ หลังไดโอดก็ได้นะครับ หลังไดโอดก็ได้ แล้วมาผ่านเข้าที่ ขา 5 นะครับทำเป็นสวิตช์ไว้ป๊อกแป๊กนะครับทำเป็นสวิตช์ไว้ เอาไว้เปิดปิด นะครับ ถ้าเกิดว่ามันพัง มันเปิดปิดเองไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าไฟไม่ถูกจ่ายมาที่ขารีโมท เพราะว่าตัวนี้พังไงครับ เนี่ย IC 8 ขามันพังอ้าวติดขึ้นมาซะแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ทุกคนซ่อมหลอดไฟโซล่าเซลล์อันนี้ได้นะครับ ใครที่ดู มาถึงตอนนี้แล้ว ผมก็จะทำการเฉลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุที่มันเปิดไม่ติด อันนี้ผมก็ยังหาสาเหตุ 100% ไม่ได้นะ ก็คือ ให้เรานะครับ ปรับ power supply ไปที่ 3.6 โวลต์นะครับ 3.6 โวลต์ แล้วก็ผมจะต่อเป็นเข็มออกมาแบบนี้ แดง บวกดำลบนะครับ หันมาดูที่วงจรเรานะครับ อาการของมันก็คือ มีไฟออกนะครับ มีไฟออกมาที่หลอดนะ ไฟออกมารอที่หลอดเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่สว่าง อันนี้ก็งงมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ไฟชาร์จไม่เข้า นะครับ ชาร์จไม่เข้าหมายความว่า ไม่มีการกินกระแสเสียบเข้าไปที่ขั้วแล้ว ไฟสีแดงก็ไม่กระพริบนะครับ ให้เราเอา ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกมาแตะ B ลบ ส่วนขั้วลบไปแตะ B บวกนะครับ ก็คือไปแตะที่ขั้วแบตเตอรี่ งงไหม ผมก็งงงงมากๆนะครับ แต่ว่ามันทำให้ IC 8 ขาตัวนี้เนี่ย ที่มัน error มัน hang มันเสียอยู่เนี่ย มันถูกกระตุ้นกลับมาให้ IC มันใช้ได้เหมือนเดิม แล้วผมก็ลองทำปิดเปิดรีโมทซ้ำๆหลายรอบ มันก็กลับมาใช้งานได้นะ หลังจากที่มันนิ่งมันหลับไปเลยนะครับ IC มันหลับไปเลย งงเหมือนกันครับ มันอาจจะมีลักษณะของกระแสไฟค้างหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ตอนเนี้ย คือมันใช้งานได้เหมือนเดิม ให้เราทำแบบเนี้ย แตะขั้วลบนะครับ ที่ขั้วบวก แล้วก็ขั้วบวกไปแตะที่ขั้วลบปุ๊บครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว ก็เหมือนกับมัน ทำให้ IC ตัวนี้กลับมาเปิดใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยเอารีโมทมาเปิดนะ เนี่ยครับ on ใช้งานได้ปกติเลยเนี่ย สุดยอดแล้วก็ที่สำคัญก็คือชาร์จเข้าด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไฟสีแดงกระพริบกลับมาชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับ สุดยอดเลยวิธีนี้ นั่งทำทั้งวันนะวัดดูอุปกรณ์ก็ไม่เสีย แต่ใช้วิธีเนี้ยใช้ได้ผลเฉยเลยหลอดไฟกลับมาใช้ได้ลองดูครับ หลังจากที่ผมซ่อมเสร็จครับเพื่อนๆก็เนี่ยครับเอามา test ครับผม เนี่ยทีนี้ผมเปิด ความสว่างแค่ระดับ3นะครับ เนี่ยแค่ระดับ3เอง ก็ความสว่างก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เลยแจ๋วเลยนะ นี่ ก็ถือว่าโอเคครับชุบชีวิต กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ก็สถานีต่อไปก็น่าจะเป็นแค่ดูแลเรื่องแบตเตอรี่ครับเพราะว่านี่ก็เข้าปีที่3ที่4แล้วมั้งนะ เนี่ยครับ หลอดที่มันเสียนะครับเห็นไหม หลอดที่เสียก็ เราก็ไม่ได้ทำให้แสงมัน drop ลงนะครับอย่างที่หลายๆคนเข้าใจไม่ใช่นะครับทำงานได้ตามปกตินะ